นี้เราอยู่กับตัวของ iSENSE Modular นะครับผมตัวนี้เป็นคาร์ซีทที่มาพร้อมกันสามตัวเลยนะครับผมใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดไปจนถึงสี่ขวบนะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยตัวคาร์ซีทนะครับผมตัวนี้เป็นคาร์ซีทแบบกระเช้าสำหรับน้องแรกเกิดถึงสิบห้าเดือนนะครับผมอ่าตัวนี้จะมาติดตั้งคู่กับตัวของฐานอันนี้นะครับผมฐาน ISOFIX นะครับผมตัวนี้ อ่ามีระบบติดตั้งเป็น ISOFIX นะครับผมแล้วก็มีตัวของอ่า Leg Support ตัวนี้นะครับผมปรับเอนนั่งเอนนอนได้ นะครับผมตัวนี้แล้วก็หมุนได้ด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปดูของอ่าแบบติดตั้งนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งก่อนก็คือตัวนี้ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นที่นั่งนะครับผมที่ใช้ต่อเนื่องกับตัวของคาร์ซีทตัวนี้นะครับก็คือมาห้าเดือนนะครับไปจนถึงอ่าสี่ขวบนะครับผมก็เอาตัวนี้มาติดเป็นที่นั่งนี้ได้กลายเป็นว่าหนึ่งฐานนะครับสองที่นั่งใช้แรกเกิดถึงสี่ขวบได้เลยนะครับผมคุ้มค่ามากครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันส่วนอื่นๆของความปลอดภัยของคาร์ซีทตัวนี้กันครับ สำหรับตัวของฐานติดตั้ง iSENSE นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวของระบบติดตั้งเป็น ISOFIX นะครับตัว ISOFIX เราดึงออกมาได้นะครับผมอ่าไม่ใช้แล้วก็พับเก็บนะครับอ่าตัวของร้อยดึงออกมานะครับผมแล้วก็ติดตั้งเข้าไปเล็งปุ๊บเสียบล็อกเลยนะครับผมล็อกปุ๊บมีตัว indicator สีเขียวขึ้นให้เห็นไหมครับนี่ ครับผมเสร็จแล้วได้เข้าไปปุ๊บอ่าตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวของ rebound bar ที่สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับสังเกตดูถ้าเป็นเบาะตัวนี้เบาะ demo ตัวนี้ครับผมตรงนี้จะมีพื้นที่อยู่เพราะอะไรเพราะว่าเบาะเอน นะครับผมซึ่งรถหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะมีเบาะที่องศาไม่เท่ากันนะครับผมตัวนี้เราออกแบบมาให้สามารถปรับเอนไปไปกับเบาะได้นะครับผมนะครับผมปุ๊บอ่าแล้วก็เพิ่มให้มัน แน่นขึ้นเนี่ยครับผมกระชับพื้นที่เพื่อที่ว่าจะช่วยปกป้องไม่ให้คาร์ซีทพลิกคว่ำนะครับผมตัวนี้อ่าเนี่ยครับผมเวลาเกิดการชนเข้ามาแรงเข้ามาปุ๊บ ฐานยกตัวนี้ช่วยป้องกันไว้ให้นะครับ ต้านไว้อ่าทำงานควบคู่กับตัวของ support leg นะครับผมตัวนี้อ่าตัวปกตินะครับผมพื้นพื้นจะอยู่ประมาณนี้อ่า ตัวนี้พอดีเป็นเบาะ demo ยกสูงเข้าไปปกติพื้นจะอยู่เทียบเท่ากับตัวสีขาวนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงมานะครับผมทีนี้จะมี indicator อย่างหนึ่งนะครับผมเวลาที่เกิดว่ามันแน่นแล้วนี่นะครับ พอชนพื้นปุ๊บ ตัวนี้จะขึ้นมาปิดสีแดงเลย นะครับผม อ่า นะครับผมชนปุ๊บสีแดง อ่า เรามี indicator ชี้วัดในการติดตั้งนะครับเพื่อที่ว่าใช้งานง่ายนะครับติดตั้งปลอดภัยอ่า เสร็จแล้วพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเอาคาร์ซีทยกขึ้นมา วาง วางต่อวางไว้จะมีเสียงคลิกนะครับผมอ่านเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับจะมีเสียงคลิกอยู่นะครับ แล้วก็ลองยกแถวนี้หนึ่งนี่ครับผมอ่าตรงนี้แน่นแล้วฟังก์ชันต่อไปคืออะไรครับหมุนตรงนี้เวลากดหมุนสังเกตดูตรงนี้นะครับผม นี่ปึ๊บ ดูตรงนี้นะครับผมกดปุ๊บหมุน จะมีสีแดงขึ้นมาตรงนี้คือสัญญาณที่ว่าตัวของฐานเนี่ยมันยังไม่ถูกล็อกดีนะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของความปลอดภัยของคาร์ซีทนะครับผมตัวของ Baby Safe iSense นะครับผมที่ติดตั้งบนตัวฐาน ISOFIX Base ตัวนี้นะครับผมอ่า อย่างแรกนะครับผมนี่เห็นตัวราวตรงนี้ไหมครับผมตัวนี้จริงๆเนี่ยตัวนี้มันเป็นเหมือน handle bar นะครับผมตอนที่เราติดตั้งคาร์ซีทไปแล้วไอ้ตอนที่เราถอดออกมาครับผมยกได้นะครับผม handle bar ตรงนี้นะครับผมอ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ปรับตรงนี้เปิดได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดตอนติดตั้งนะครับแนะนำให้เปิดให้สุดตรงนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนกับ safety อีกขั้นหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ตัว revolve bar ไปแล้วเนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่ช่วยป้องกันไม่ให้คาร์ซีทคว่ำเข้าไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกางให้สุดเลยแต่ว่าในช่วงที่เราจอดรถนะครับผมหรือนำเด็กเข้าออกเนี่ยครับผมเราเปิดตรงนี้เพื่อช่วยให้ว่า เรามองเห็นมากขึ้นได้นะครับผมเล่นกับน้องดูแลน้องได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวหมุนออกมานี้ นี้นะครับผมตัวของสาย harness นะครับผมนี่ นะครับผมรูดเข้าออกได้ง่ายนะครับผมมาพร้อมกับตัวของ chest pad ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เป็น shoulder pad นะครับผมไม่ใช่ chest pad shoulder pad ตัวนี้ก็คือมันจะอยู่ตรงไหล่ นะครับผมช่วยนะครับผมไม่ให้สายรัดเนี่ยครับผมรัดน้องมากเกินไปนะครับผมเป็นความนุ่มๆตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วสายรัดตรงนี้ครับผมเขาทำหน้าที่ของเขาในการที่รั้งตัวเด็กไว้ตัวนี้จะช่วยลดนะครับผมอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการรั้งของสายรัดได้นะครับผมอ่าคือสายเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่ของเขาในการรั้งตัวน้องเอาไว้แล้วแต่ว่าแรงที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะมากเกินไปจนสายตรงนี้ครับผมทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ถ้าไม่มีตัว chest pad ตัว shoulder pad ตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นหน้าที่สำคัญเลยนะครับประคอง ปรับติดตั้งไว้ให้ถูกตำแหน่งนะครับจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้มากเลยนะครับ ตัวนี้ต่อมาคือส่วนของศีรษะนะครับผมตัวนี้ชุดนี้เนี่ยจะมี insert ให้นะครับสำหรับน้องที่เป็นน้องตัวเล็กนะครับน้องแรกเกิดนะครับใส่ insert เสริมความกระชับให้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวของด้านในนะครับผมก็จะเป็นตัวของอ่า head support อีกชั้นหนึ่งนะครับตัวเนี้ยเราจะไม่มีล้นๆนะครับก็คือเรามี head support ที่ทุกชั้นเลย insert มาถอดออกก็ยังมีให้นะครับเพิ่มความปลอดภัยเป็นการปกป้องด้านข้างสองชั้นเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็องศานะครับมาดูองศาการนอน นี่ องศาการนอนในคาร์ซีทที่เป็นแบบกระเช้าของเราเนี่ยครับองศาตำแหน่งนี้เราเรียกว่าเป็น lie flat position นะครับหรือองศาการนอนราบนะครับผมเสมือนนอนราบเลย เพราะว่าคาร์ซีทเนี่ยเราไม่สามารถให้น้องนอนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะครับผมสังเกตดูจากองศาการนอนครับถ้าเป็นนอนราบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยเกิดการชนเข้ามาปุ๊บแรงที่ส่งออกมาครับอันนี้คือหลังรถอันนี้คือหน้ารถครับเวลาเกิดการชนแรงจะไปนี้ ถ้าเกิดนอนราบอะครับผม ส่วนที่รับอะครับผมจะเป็นส่วนของศีรษะกับไหล่ที่มันจะถูกดึงกระชากออกไป นะครับแต่พอเป็นองศาเสมือนนอนราบของเราเนี่ยครับผมที่หลังจะชันขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวของศีรษะเนี่ยชันขึ้นมานิดนึงแทนที่จะเป็นตัวของศีรษะนะครับที่รับแรง ตัวของโครงสร้างคาร์ซีทเนี่ยจะทำหน้าที่ในการป้องกันนะครับผมแล้วก็ส่วนของหลังของน้องเนี่ยครับผมจะรับแรงแทน นะครับนี่ ก็จะ ไปด้านนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ การที่หัวตั้งขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการหายใจของน้องด้วย ระบบหายใจของน้องเนี่ยยังพัฒนาไม่เต็มที่นะครับผมตัวนี้จะช่วยได้นะครับผมอ่า นี่ ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆ ในส่วนของตัวของ Baby Safe นะครับผมตัวนี้ นะครับแรกเกิดถึง สิบห้า เดือน